สวัสดีครับ ผม DewX และวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ มาแชร์สำหรับการทำ chat box แบบนี้ฮะ มีใครกำลังตามหาวิธีทำ chat box แบบนี้อยู่หรือเปล่า แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำครับ ไปดูกันเลย let's go ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนมากันที่ ให้ทุกคน search คำว่า Streamlab นะครับ แล้วมาที่หน้าเว็บของ Streamlab นะครับผม เอานะครับเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วจากนั้นให้กดมาที่ทุกคนจะเห็นคำว่า login ตรงนี้นะครับ กด login เลยนะครับ อ่าแล้วทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาจะเจอนะครับ ช่องทางการล็อกอินนะครับ ให้ทุกคนเลือกช่องทางที่ทุกคนจะใช้ในการ stream นะครับสำหรับของผมเนี่ยจะเป็นทางด้านของ YouTube นะครับ ก็กดที่ YouTube โอเค เดี๋ยวล็อกอินแล้วเจอกันนะครับ อ่าหลังจากล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาอยู่กันที่หน้านี้นะครับ อยู่ที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ อ่า ให้เรา search ตรงนี้นะครับ ด้วยคำว่า chat box พิมพ์คำว่า chat box นะครับ อ่านี่ครับ chat box search chat box มามันก็จะขึ้นเป็น chat box ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ ทุกคนสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าให้แชทมัน delay มากน้อยแค่ไหน ตั้งสี ตั้งเปลี่ยนฟอนต์ขนาดฟอนต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นก็เอาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับมันแล้วกันนะครับ ก็ให้เลื่อนกลับมาที่ด้านบนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิก to copy ตรงนี้นะครับ copy แล้วใช่ไหมครับ นี่กด copy นะครับ อันนี้อ่าเรียบร้อยเรา copy มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ทางด้านตัวของ OBS นะครับ อ่า จากนั้นให้กดบวกนะครับ บวกตรงนี้นะ แล้วไปที่หาคำว่า browser นะครับ browser นะ อ่า คลิกมาที่ browser นะครับ ตรงนี้ก็ให้ตั้งคำว่าเอ่อ chat box ก็ได้นะครับ จะได้ไม่งงนะ chat box ไปนะครับ อ่า chat box นะครับ กดโอเคไปนะครับ อ่าแต่โอ้กรรมเวรกรรมชื่อซ้ำนะครับ เพราะว่าผมอันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตลบนะครับ ขออนุญาตลบอันเก่า โอเคนะครับ อ่าแล้วมามาที่ทางด้านของเบราว์เซอร์อีกทีนะครับ แล้วมาที่ chat box นะครับ อ่า ตั้งชื่อว่า chat box นะครับ อ่า แล้วตรงนี้นะครับ ให้เราลบตรงนี้ทิ้งไปแล้วเอาที่เราก๊อปมาเมื่อตะกี้นะครับวางลงไปแทนที่นะครับ กดโอเคไป นี่เราจะได้ตัว chat box ตรงนี้ของเรามาแล้วนะครับ เวลาเรา stream นะครับก็ อ่า มันก็จะมีเขาเรียกว่าคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาดูเราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ อ่า ผมอยากจะทดลองให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ ผม record อยู่นะครับ มัน stream ด้วยไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ง่าย ๆ ประมาณนี้เลย ก็สำหรับใครที่ทำตามแล้วงงหรือสงสัยตรงไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อ๋อจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวความรู้อย่างนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ